สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อศิลปินที่ถือเป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยนะครับ ของการขับเคลื่อนดนตรีพื้นบ้านอีสานให้ก้าวไปข้างหน้า ท่านคือบานเย็นรากแก่น ศิลปินเพลงลูกทุ่ง แล้วก็หมอลำที่ได้รับการยกย่องมากๆครับ ใช่ครับผม จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เราจะมาดูกันว่าอะไรทำไมท่านได้รับขนานนามว่าเป็นถึงราชินีหมอลำประยุกต์นะครับ แล้วก็เออสมญานามนี้มันมีความหมายยังไงต่อวงการเพลงหมอลำ แล้วก็เส้นทางความสำเร็จของท่านด้วย
ค่ะ การคุยกันวันนี้ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจบทบาทสำคัญของคุณบานเย็นรากแก่นมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักร้องอย่างเดียว แต่คือในฐานะผู้สร้างสรรค์เลยค่ะ เป็นคนที่เชื่อมเอาความเป็นหมอลำดั้งเดิมเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างอืมน่าทึ่งมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงคำว่าประยุกต์เนี่ย อยากจะขอให้ช่วยปูพื้นฐานนิดนึงได้ไหมครับว่า หมอลำจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มีลักษณะเฉพาะยังไงบ้างครับผม
ได้เลยค่ะ คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย หมอลำก็เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สำคัญมากๆ ของภาคอีสานแล้วก็ทางลาวด้วยนะคะ หัวใจหลักเลยคือการเล่าเรื่องหรือที่เรียกว่าลำนะคะ ประกอบกับดนตรี โดยมีเครื่องดนตรีที่แบบเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยก็คือแคน แต่อาจจะมีเครื่องดนตรีอื่น ๆ ด้วยนะคะ เนื้อหาที่เอามาลำก็หลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องนิทาน วรรณกรรมประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่เรื่องสังคม การเมือง เรื่องชีวิตประจำวันก็มีค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วก็มีหลายประเภทหลายทำนองเลย เช่น ลำกลอน ลำเพลิน ลำเรื่องต่อกลอน แต่ละแบบก็จะมีลีลาจังหวะเนื้อหาต่างกันไป ก็ถือเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมอีสานได้ลึกซึ้งมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ พอเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ทีนี้พอกลับมาที่คุณบานเย็นรากแก่น ท่านเข้ามามีบทบาทตรงไหน ในโลกของหมอลำที่เอ่อเต็มไปด้วยขนบธรรมเนียมแบบนี้ และทำไมถึงต้องมีคำว่าประยุกต์ต่อท้ายด้วยล่ะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือคุณบานเย็นรากแก้นเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้สืบทอดหมอลำตามแบบเดิม ๆ เท่านั้น แต่ท่านเป็นคนที่มองเห็นศักยภาพในการพัฒนา ในการปรับเปลี่ยนหมอลำให้มันเข้ากับยุคสมัยได้ คำว่าประยุกต์ในที่นี้ก็เลยหมายถึงการนำเอาแก่นแท้ของหมอลำนะคะ ทั้งทำนอง การร้อง การเล่าเรื่องเนี่ย มาผสมผสานกับแนวดนตรีอื่น ๆ ที่ร่วมสมัย หรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอให้มันน่าสนใจมากขึ้นสำหรับคนฟังในวงกว้างขึ้นไม่ใช่แค่กลุ่มเดิมๆอีกต่อไปค่ะ
การประยุกต์ที่ว่าเนี่ยครับ หน้าตามันเป็นยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างจากเพลงท่านได้ไหมครับ อย่างในข้อมูลเราก็มีพูดถึงเพลงดัง ๆ หลายเพลงเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แม้ว่าข้อมูลที่เรามีอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องการเรียบเรียงดนตรีเป๊ะๆในแต่ละเพลงนะคะ แต่เราก็พอจะอืมอนุมานได้จากชื่อเสียงแล้วก็สไตล์ของท่าน อย่างเพลงงิ้วต่องต้อนอ้อนผู้บ่าวเนี่ย แค่ชื่อเพลงก็บอกถึงความสนุกสนานขี้เล่นแล้วนะคะ
ครับ ซึ่งอาจจะต่างจากหมอลำกลอนแบบดั้งเดิมที่เนื้อหามันจะจะค่อนข้างจริงจังกว่านี้หน่อยคำว่างิ้วตองตอนนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันมีความหมายแฝงอะไรไหมครับ เกี่ยวกับการประยุกต์ยังไง
อ๋อค่ะ งิ้วตองตอนเป็นภาษาอีสานค่ะ หมายถึงท่าทางหรือลีลาที่แบบยั่วเย้า ออดอ้อน หรือทำให้รู้สึกหมั่นไส้แกมเอ็นดูอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
การนำคำนี้มาใช้ในชื่อเพลง ในเนื้อหาก็สะท้อนการนำเสนอมุมมองที่ร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์หนุ่มสาว อาจจะมีการหยอกล้อ การแสดงออกที่เปิดเผยกว่าสมัยก่อน อันนี้ก็ถือว่าการประยุกต์ในเชิงเนื้อหา แล้วก็ลีลาการนำเสนอได้ค่ะ ส่วนในเชิงดนตรีนะคะสำหรับเพลงลักษณะนี้ ประกอบกับสมญานามราชินีหมอลำประยุกต์เนี่ยก็เป็นไปได้สูงมากๆ ว่ามีการนำเครื่องดนตรีสากลสมัยใหม่เข้ามาผสม อย่างเช่น กลองชุด กีตาร์เบส คีย์บอร์ด เข้ามาผสมกับเสียงแคน หรือเครื่องดนตรีอีสานอื่น ๆ อย่างพิณหรือหวด
ครับทำให้มันมีสีสันมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการปรับจังหวะให้มันคึกคักเร้าใจมากขึ้น หรืออาจจะนำโครงสร้างเพลงแบบสากล พวกท่อน verse chorus มาใช้ ทำให้เพลงมันฟังง่ายขึ้น ติดหูคนรุ่นใหม่ได้ง่ายกว่าหมอลำแบบเดิมๆ ที่โครงสร้างอาจจะซับซ้อนกว่าค่ะ
โอ้เข้าใจเลยครับ การผสมผสานแบบนี้นี่เองที่ทำให้ท่านแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นขึ้นมาในวงการหมอลำยุคนั้นเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสร้างสรรค์ที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจในรากเหง้าเดิมๆ อย่างดีมากๆ แล้วก็ต้องกล้าที่จะลองอะไรใหม่ ๆ ด้วย ซึ่งคุณบานเย็นท่านทำได้ลงตัวมากๆ ทำให้หมอลำไม่ได้ถูกมองว่าเป็นดนตรีของคนรุ่นเก่าเท่านั้น แต่กลายเป็นดนตรีที่มีชีวิตชีวา ร่วมสมัย แล้วก็เชื่อมโยงกับคนได้หลาย ๆ กลุ่มมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
แล้วผลตอบรับต่อแนวทางหมอลำประยุกต์ของท่านเป็นยังไงบ้างครับ ในช่วงแรก ๆ เลย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มที่เอ่ออาจจะอนุรักษ์นิยมหน่อยบ้างไหมครับ
อืมในแหล่งข้อมูลที่เรามีไม่ได้ระบุถึงเสียงวิจารณ์โดยตรงนะคะ แต่ว่าคือโดยธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันก็มักจะมีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็คนที่ยังอาจจะยึดติดกับรูปแบบเดิมๆอยู่ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ความสำเร็จแล้วก็ชื่อเสียงที่กว้างขวางมากๆของคุณบานเย็นทั้งในประเทศแล้วก็ดังไปถึงต่างประเทศด้วยเนี่ย มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยนะคะว่า แนวทางหมอรำประยุกต์ของท่านเนี่ยได้รับการยอมรับสูงมาก แล้วก็มีส่วนสำคัญจริง ๆ ในการเปิดพรมแดนให้หมอลำเป็นที่รู้จักในระดับสากลได้ค่ะ
โห การที่หมอลำซึ่งเป็นศิลปะที่แบบพื้นบ้านมาก ๆ เลยนะครับ จะก้าวไปถึงระดับนานาชาติได้นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะครับ มันแสดงให้เห็นพลังของดนตรีจริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ การที่ศิลปินพื้นบ้านจะสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติได้นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มันบอกว่าผลงานของคุณบานเย็น มีพลัง มีความเป็นสากลบางอย่างที่สื่อสารข้ามกำแพงภาษา ข้ามวัฒนธรรมไปได้ ถึงแม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ ว่าท่านไปแสดงที่ไหน หรือว่าได้รับการตอบรับแบบเจาะจงยังไง แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าท่านเป็นที่รู้จักในต่างประเทศเนี่ย ก็เป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จในการประยุกต์หมอลำให้เชื่อมโยงกับคนฟังทั่วโลกได้จริง ๆ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
และความสำเร็จนี้ก็ได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดของประเทศด้วยนะครับ กับการได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ
นั่นคือจุดสูงสุดในเส้นทางอาชีพศิลปินเลยค่ะ คุณบานเย็นรากแก่น ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะคะ โดยระบุชัดเจนเลยว่าเป็นด้านหมอลำ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือคศ สองพันสิบสาม ค่ะ
การเป็นศิลปินแห่งชาตินี่เอ่อความหมายมันมากกว่าแค่รางวัลหรือเกียรติยศส่วนตัวใช่ไหมครับ มันสะท้อนอะไรในภาพรวมของวงการศิลปะพื้นบ้านเราบ้างครับ
แน่นอนค่ะ คือรางวัลศิลปินแห่งชาติเนี่ย ไม่ใช่แค่การมอบให้บุคคลที่เก่ง มีฝีมือยอดเยี่ยมเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นการยอมรับถึงคุณูปการะยิ่งใหญ่ที่บุคคลนั้นมีต่อศิลปะแขนงนั้นๆ ในภาพรวมด้วย ในกรณีของคุณบานเย็นเนี่ย การได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาหมอลำ มันก็เหมือนการประกาศว่า รัฐให้การยอมรับว่าท่านไม่ใช่แค่ผู้สืบทอดศิลปะหมอลำที่เก่งกาจนะ แต่ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการพัฒนาแล้วก็เผยแพร่ศิลปะหมอลำให้ดำรงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี เป็นที่รู้จักกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ
ครับผม
มันคือการยอมรับในแนวทาง หมอลำประยุกต์ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยต่อลมหายใจ สร้างความน่าสนใจให้ศิลปะพื้นบ้านในยุคใหม่ได้จริง ๆ ค่ะ ถือเป็นการให้เกียรติทั้งตัวศิลปิน แล้วก็ศิลปะหมอลำไปพร้อม ๆ กันเลย
พอพูดถึงผลงานนอกจากงิ้วต่องต้อนอ้อนผู้บ่าวแล้ว มีเพลงไหนอีกบ้างครับ ที่สะท้อนความเป็นบานเย็นรากแก่น แล้วก็หมอลำประยุกต์ได้ชัดเจนครับผม
ค่ะ ในข้อมูลที่เรามีก็ยกตัวอย่างเพลงเด่นๆ อีกหลายเพลงเลยนะคะ อย่างเช่น อีสานลำเพลิน หรือว่าสารวันรำวง ซึ่งชื่อเพลงพวกนี้ก็น่าสนใจนะคะ
อีสานลำเพลินเนี่ย แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าต้องเกี่ยวกับภาคอีสาน แล้วก็ทำนองลำเพลิน
ใช่ค่ะใช่ลำเพลินก็เป็นทำนองหมอลำอีกแบบหนึ่งที่มีจังหวะคึกคัก สนุกสนานเหมาะกับการฟ้อนรำอะไรแบบนี้ การที่คุณบานเจียนนำเสนอเพลงอีสานลำเพลิน ก็น่าจะเป็นการตอกย้ำรากเหง้าความเป็นอีสานนะคะ แต่ในขณะเดียวกันด้วยสไตล์ประยุกต์ของท่าน ดนตรีก็คงจะมีความร่วมสมัย มีการเรียบเรียงที่ทำให้เข้าถึงง่าย อาจจะผสมกับดนตรีลูกทุ่งหรือสตริงเข้าไปด้วย
ครับ
ส่วนสารวันรำวงนี่ก็น่าสนใจค่ะ สารวันเนี่ยเป็นทำนองเพลงแล้วก็การเต้นรำพื้นบ้านของทางลาวแล้วก็อีสานนะคะ การนำมาผสมกับรำวง ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายในไทย ก็เป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรม ที่น่าจะทำให้เพลงมันสนุกสนานเข้าถึงคนได้หลากหลายกลุ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
ฟังดูแล้วผลงานแต่ละชิ้นของท่านนี่น่าจะผ่านกระบวนการคิดการสร้างสรรค์มาอย่างดีเลยนะครับ เพื่อให้มันลงตัวระหว่างของเก่ากับของใหม่
เป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะ คือการประยุกต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจับเอาของใหม่มาแปะทับของเก่าเฉยๆนะคะ แต่มันคือการเข้าใจแก่นแท้ของทั้งสองอย่างเลย แล้วก็หาจุดเชื่อมโยงที่มันกลมกลืนกัน สร้างสรรค์ออกมาให้เป็นผลงานที่มีทั้งรากเหง้า แล้วก็มีความร่วมสมัย ซึ่งคุณบานเย็นแสดงให้เห็นถึงความสามารถตรงนี้ได้ชัดเจนมากๆ ตลอดเส้นทางอาชีพของท่านเลยค่ะ
นอกจากเรื่องผลงานเพลง เรื่องเกียรติยศต่างๆ แล้วเนี่ย ในข้อมูลยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องราวในครอบครัวของท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงบุตรสาวของคุณบานเย็น คือคุณแคนดี้รากแก่น ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะเป็นศิลปินแล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงปัจจุบันเหมือนกัน
การที่ทั้งคุณแม่คุณลูก ต่างก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายศิลปะบันเทิงแบบนี้ มันน่าสนใจนะครับ มันสะท้อนอะไรได้บ้างไหมครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ มันอาจจะสะท้อนถึงบรรยากาศในครอบครัวนะคะ ที่อาจจะส่งเสริมสนับสนุนการแสดงออกทางศิลปะ หรืออาจจะเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจ สายเลือดศิลปิน จากรุ่นสู่รุ่นก็เป็นไปได้ค่ะ
อืม ครับ
การที่คุณแคนดี้เติบโตมาโดยเห็นคุณแม่เป็นศิลปินหมอลำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ก็ย่อมต้องได้รับอิทธิพลแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยนะคะ แม้ว่าแนวทางของคุณแคนดี้อาจจะแตกต่างออกไป แต่การที่ทั้งคู่อยู่ในวงการ ก็เหมือนการสืบสานจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินในครอบครัว รากแก่นต่อไปค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าอบอุ่นใจนะคะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของคุณบานเย็นรากแก่นกันไปพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจพื้นฐานของหมอลำไปจนถึงการก้าวขึ้นมาเป็นราชินีหมอลำประยุกต์ ผู้ที่เอ่อต้องเรียกว่าพลิกโฉม แล้วก็ขับเคลื่อนวงการหมอลำให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างจริง ๆ ทั้งในประเทศ และก็ต่างประเทศ จนได้รับเกียรติสูงสุดเป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่ค่ะ เรื่องราวของคุณบานเย็นรากแก่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ของการที่ศิลปินไม่หยุดนิ่งอยู่แค่การสืบทอดอย่างเดียว แต่ยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ แล้วก็ต่อยอดศิลปะดั้งเดิม ให้สามารถสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ กับสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ที่ทำให้มรดกทางวัฒนธรรมอย่างหมอลำยังคงมีชีวิตชีวา มีพลวัตมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ทีนี้จากที่เราได้คุยกันเรื่องเส้นทางของราชินีหมอลำประยุกต์ท่านนี้แล้วเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้เรากลับไปคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่โลกมันหมุนเร็วมากๆ วัฒนธรรมต่างๆ มันไหลเข้ามาหากันตลอดเวลาเนี่ย การสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ รากเหง้าทางวัฒนธรรม กับการประยุกต์เพื่อให้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านมันอยู่รอด แล้วก็เติบโตต่อไปได้เนี่ยควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง คือเราจะประยุกต์ได้แค่ไหน ถึงจะไม่เสียแก่นแท้ หรือความงามดั้งเดิมไป แล้วใครควรจะเป็นคนกำหนดทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนี้ อันนี้น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ